อ่าวันนี้ก็มาร่วมงาน T-Pop Festival นะครับผมสองพันสิบห้า
ครับผม
ที่จังหวัดเพชรบุรีครับก็ดีใจมากนะครับผมเพราะว่าได้มีโอกาสได้มาเชิญชวนนะครับผมทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติได้มีโอกาสมาร่วมงานมหกรรมดนตรีของประเทศไทย
ครับ
แล้วก็เป็นงานที่เชิญชวนให้คนเอ่อเขาทั้งคนไทยแต่แล้วก็คนต่างประเทศเนี่ยมาร่วมเที่ยวในประเทศไทยด้วย
ใช่แล้วผมชอบคอนเซปต์เขามากเขาบอกว่า
นะครับผม ใช่
T-Pop เนี่ยมันมาจากคนที่แบบว่าชอบและคลั่งแบบว่าพวก K-pop ของเกาหลี
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าเออเราถ้าเรามี T-Pop บ้างล่ะให้แบบว่าคนไทยมากรี๊ดกันเองอะไรอย่างงี้แล้วก็มาสนับสนุนนอกจากจะเป็นเพลงแล้วเนี่ยศิลปินแล้วเนี่ยก็ยังเป็นสินค้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยคอนเซปต์เขาก็ชัดเจนแล้วรู้สึกว่าเออเราเรารู้สึกดีใจที่เขาเลือกพวกเรามางานนี้ครับผม
ใช่
เรียกว่าบนเวทีนี้จัดเต็มเลยทั้งคู่ใช่ไหมคะ
มากๆครับ
ครับผม
วันนี้ก็เตรียมโชว์มาฝากแฟนๆเอ่อทั้งชาวไทยชาวชาวต่างชาติแบบว่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม
ใช่ครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเขารู้สึกว่าวันนี้เขาจะเน้นไปทางจีนเนาะเพราะมีพี่เบลชัยนาดอมาด้วยมีพี่ชัยมีพี่ชัยนาดอพี่ป้องณวัฒน์นี่ขวัญใจชาวจีนอยู่แล้ว
ใช่ใช่ อ่า ถูกต้องถูกต้องนะครับพี่เองก็เคยไปจีนมาเคยไปร่วมงานสัมพันธไมตรีกับประเทศจีนมานะครับเมื่อประมาณสามปีที่แล้วก็ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับที่ดีมากๆกับชาวจีนนะครับผม
ครับผม ครับผม ครับผมซึ่งผมก็ไม่เคยไปครับผมแต่ผมเคยกินขนมของเขา
ขนมจีน
ขนมจีน
เออพี่น้ำยาอร่อยนะ
อร่อยอร่อย
น้ำยาอร่อย บ้านเราก็มีไหม
<laughs> มี
อ่ะอย่างเราสองคนเองวันนี้แฟนๆคลับก็ตามกลับมาให้กำลังใจที่เพชรบุรี
ครับผม
ครับผมก็ขอบคุณมากๆที่มาให้กำลังใจแล้วก็มากรีดพวกเรา
อ่า ใช่ครับอ๋อวันนี้ก็ต้องบอกว่านอกจากเราสองคนก็มีแบบว่าศิลปินแบบว่าดาราเยอะแยะมากมายครับผมวันนี้ณเดชน์มาด้วย
นะครับ ก็ยังไง อืม ครับผม วันนี้มีณเดชน์นะฮะมีป้องณวัฒน์มีกันนภัทรมีตั้มนะจ๊ะ
ณเดชน์นะฮะ ครับผม พี่โอ
ขอเล่นตั้มนะจ๊ะก่อน
เออตั้งใจก่อน
เออเรามีอะไรมาแข่งเขาคะวันนี้ณเดชน์ขึ้นด้วยเนี่ย
ผมไม่แข่งครับ
พี่จะให้ผมเอาอะไรไปแข่ง สามสิบสองประการที่ผมมีอ่ะสู้ไม่ได้สักประการหนึ่งเลยตรงนี้
ณเดชน์ก็เป็นน้องชายที่ผมรักมากนะครับผมก็วันนี้ดีใจที่แบบว่าเออมาร่วมงาน
เออ ครับ อ๋อณภัทรเป็นพี่ณเดชน์
ไปร่วมงานกับณเดชน์นะครับเดี๋ยวคงขอถ่ายรูปนิดหน่อย
ครับผม
แล้วก็ลง ไอ จีครับเรียกเรตติ้ง
ครับผม ครับผมก็เขาเรียกแบแบรี่
แบรี่เจอกับ
เราแบอะไร
แบมือ
อ่ะฝากงานนิดนึงค่ะมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
ครับผม
ครับผมก็ฝากงานนะครับผม T-Pop Festival สองพันสิบห้า นะครับผมมีวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้หนึ่งวันครับ
ครับ
ก็จะมีศิลปินเยอะแยะมากมายเหมือนกันพรุ่งนี้มีพี่โน่มาด้วย
ใช
นะครับผมแล้วก็มีโปเตโต้มานะฮะมี
่ ครับผม
พี่มาริโอมาด้วยพรุ่งนี้นะครับเจอกันได้แน่นอนเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
อืม
โอเคค่ะ
ต่อคอนเสิร์ตเลยไหม
ต่อเลย
Seven Wonders
ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างคะตอนนี้
อ่า
เมื่อกี้เราก็เพิ่งดู ไอ จี กันมา
สำหรับคอนเสิร์ต Seven Wonders
ใช่นะครับผมซึ่ง
ตื่นเต้นมากนะ
ตื่นเต้นแล้วต้องบอกเลยว่าพวกเราเท่เกินความคาดหมายจริงๆกับกับโปสเตอร์ที่ออกมา
ใครเดี๋ยวก่อนใครบอกอันนี้ใครบอก
ผมคิดเอง
คิดเอง
ผมคิดเองเพราะผมรู้สึกว่าตัวเองเท่
อ๋อดูจาก ภาพโปสเตอร์ที่หลายๆคนเห็นแล้วนะฮะก็
ใช่ครับ
จะเป็นคอนเซปต์ที่ต้องบอกว่า คือดูแปลกตาดูแปลกตาในสิ่งที่พวกเราเคยเป็นมา
ใช่ ใช่ครับ
คือจะมีจะมีพลังทุกคนจะมีพลังวิเศษแต่ละคนครับ
ครับผม
ของตั้มมีพลังอะไรฮะ
เป็นพลังของเอ่อความเยือกเย็น
เยือกเย็น
ความเยือกเย็น
แสนเข็น
ยากเย็นอันนั้นยากเย็น
ยากเย็น
อันนี้เป็นแบบเยือกเย็นครับผม
เยือกเย็นนะครับผม
ความพิเศษของความเยือกเย็นนี้มันเป็นยังไงคะของเรา
ความเยือกเย็นเนี่ยผมจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้ ตกใจ
เออ
กับโชว์ของผมที่คุณจะไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งเวลาคุณดูเนี่ยความเยือกเย็นเวลาคนเยือกเย็นมันจะต้องแบบแข็งใช่ป่ะ
อืม
อ่า
อันนี้หมายความว่าคนดูเวลาดูผมต้องแบบ อย่างเงี้ย
แข่งไปเลย
อึ้ง
เอออึ้งไปเลย
แข่งไปเลย
อึ้งว่าคือจากที่เขาแบบตั้งเป้าหมายว่าเฮ้ยมันดีกว่านี้นะ
เท่านี้แหละ บอกเลยเหนือจินตนาการ
เฮ้ย ได้แค่นี้เอง
เออ เหนือจินตนาการ คือเขาจินตนาการไว้สูงกว่านั้น
<laughs>
เพราะแบบปุ๊บเฮ้ยเหนือกว่านั้น
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่เนี่ยคือ
เขาจะได้เจอสิ่งที่ดีในอีกมุมนึง
คือตอนนี้เนี่ยนะครับคอนเสิร์ตของเราเนี่ยก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการแบบกำลังประชุมกันอยู่ฮะคือทุกคนแบบตั้งใจมากๆนะมีการตั้งกลุ่มไลน์กัน
ครับ ครับ
ของทั้งเจ็ดคนแล้วก็แบบพี่ๆทีมงานทุกคนรวมถึงแบบ
ครับ
โคโลกง choreograph ด้วยคือแบบทุกคนอยากมีโชว์อะไรพิเศษเนี่ยก็คือแบบเสนอขึ้นมาเข้ามาเข้ามาเลย
ครับ ใช่แล้วบอกเลยว่าในการที่เห็นการลง ไอ จี ในการลงทีมโตโน่ทีมกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันมาจากการบัฟกันในไลน์ของพวกเรานั่นเองว่าแบบว่าเฮ้ยของผมต้องอันนี้
ถูกต้องครับ
ถ้าของพี่อันนี้ของผมต้องเป็นแบบนี้
ใช่
คือมันบัฟกันเพื่อให้แฟนๆของเราเนี่ยดูกันแล้วแบบสนุกมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ครับผม
แล้วเรากดดันอะไรมากไหมครับสำหรับเรื่องคอนเสิร์ตครั้งนี้
เรื่องอะไรเรื่องหุ่นอย่างเดียวปะเรื่องแบบพุงอะไรเงี้ยที่กำลังลดความอ้วนอยู่
ถ้าเป็นผมเนี่ยตัวผมเองจะกดดันทางเรื่องลักษณะรูปร่างของตัวเอง
อ่ะ
ครับ
ซึ่ง มาตรฐานพื้นฐานของตัวเองเนี่ยมาต่ำเหลือเกิน ต่ำถึงติดลบ ตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกตั้มคิดอย่าคิดไปเอง
คือตอนถ่ายโปสเตอร์เนี่ยเห็นได้ชัด คนอื่นจะเห็นว่าถกเสื้อกันขึ้นมา ของผมเนี่ยถ้าถกเสื้อขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันจะมันจะ มันจะดูไม่ค่อยได้เท่าไหร่
<laughs>
นะครับผมก็ก็พยายามรีบฟิตหุ่นตอนนี้ในสิ่งที่เรากังวลครับ
ครับ
แต่เหมือนหลายคนก็ตกใจเนาะว่าทำไมเป็นเราอะไรเนี้ย
ใช่ครับผมเองยังตกใจนะครับผมก็ผมว่ามันคงจะเป็นแบบว่าสไตล์อีกอีกรูปแบบหนึ่งเป็นตัวเลือกที่สำหรับคนชอบของแปลก
โอ้ย
ตรงนี้
ไม่แปลกคือผมไปบอกว่าตั้มเป็นคนที่มีความสามารถมาก
นะ
คือถึงแม้ว่าแบบว่าเฮ้ยหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยตั้มแบบเฮ้ยไม่หล่อแล้ว ใจผมนะคนนี้แบบหล่อมากคือเขามีหัวใจเขามีความสามารถเขามีฝีปากที่หล่อมากๆนี่เห็นไหมนี่ผมตบเขาเขาไม่เจ็บนะ
นี่ครับ เนี่ยอีกนิดนึงสีปากมาแล้วนะสีแดงมาแล้วนะ
ฮะ นี่ไงคือมีฝีปากที่แบบดีอะไรเงี้ยฮะ
ครับ ครับผม
รักน้องมากแล้วก็แบบว่าดีใจที่ได้ร่วมงานกับอีก ห้าคนที่เหลือนะครับผมแล้วก็รับรองว่านะครับสี่กรกฎาคมนี้ครับผมมันแน่นอนที่
อ่า
Impact Arena เมืองทองธานี
ครับ
วันจันทร์นี้ขายบัตรแล้ว
อ่า
ใช่วันจันทร์นี้ขายบัตรแล้วซึ่งพวกเราเนี่ยจะไปแจกลายเซ็นกันด้วย
ใครที่ไปซื้อบัตรในวันนั้นนะครับผมได้เจอพวกเราแล้วก็มาแจกลายเซ็นกันที่บัตรนั้นแน่นอนเลยนะครับผม
นะครับผม ฮะ ครับ